ปั่นเลยนะ เร็วเร็วเร็วโอ้โห รอบที่9แล้วค่ะ ที่9ลูกปั่นเร็วปั่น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 ห้ามหยุดห้ามหยุดเร็วเร็ว9แล้วเร็วเออ9แล้ว9แล้วเอาเลี้ยว ใช่ค่ะ โอ้โห อ่ะแล้วนะ รอบที่10แล้วนะอ่ะแล้ว เออ รอบที่10แล้วเร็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 วปั่นเลยปั่นเร็วโอ้ย speed ใหญ่เลยอะโอ้โห speed ใหญ่เลยแล้ว โอ้ โอ้โห ยิ่งเร็วขึ้น โอ้ยโอ้ย อืม โอ้โห โอ้โห ดึงดึงดึงโอ้โหรอบที่11โอ้ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมดิ
ปั่นดิ ครับ ครับ ฮะ เผ็ดดิไม่ได้ ทำไมอ่ะ
แต่จริงๆก็อยากลงเนิน
เออลงได้ ไปขี่รอบล่างก่อน
ป้า
เดี๋ยวลงมา
ป้าจ่ายยังฮะ
ยังลุงไปไหนไม่รู้
ลุงไปอยู่ตรงนู้น
อ๋อไม่รู้ลุงไปไหน
<laughs> พี่คนนี้เขามาดูแทน
อ๋อ
คนนี้
จ่ายค่าสนามครับ
อ๋อ
นี่
อ๋อโอเคค่ะ
ก็จะบอก